สวัสดีค่ะ ขออนุญาตนิดนึงนะคะ
ค่ะ
อันนี้เดินทางมาจากที่ไหนคะ
บ้านนานครนายกค่ะ
ทำไมถึง <laughs> เดินทางมาที่นี่เล่าให้หน่อย
ดูแฟนเขาดูไลฟ์
ค่ะ
ติดตามไลฟ์มานานแล้วค่ะก็เลยเข้ามาดูรถตัวจริงรถจริงที่นี่
จ้ะ ค่ะทำไมถึงกล้า
กลัวอยู่แต่ก็กล้าก็ลองมาดู
กลัว <laughs> เรามาดูใช่ไหมคะ
หน้า
เดินทางมาตั้งแต่กี่โมงคะ
เดินทางออกจากบ้านมาตี 5:30ค่ะ
ตี 5:30มาถึงนี่
มาถึงนี่8:30 ใช่
8:30มาสองคน
ยังอะไรนะยังใกล้กว่าคนที่เขามาเห็นทาง เหนือสุดมากัน
<laughs> รถสวยตรงปกไหมคะ
ตรง
ตรงครับตรงครับ
อันดับแรกเลยที่กลัวอะไรคะ
กลัวไม่มีเล่มกลัวเป็นรถหลุดจำนำกลัวอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อ๋อ อันนี้หวานให้ดูแล้วเนาะ
ใช่ใช่ค่ะให้ดูเล่มเรียบร้อยค่ะ <laughs> โอเคค่ะตรงปกค่ะ
โอเค <laughs> โอเคค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ฝากถึงพี่ๆ FC นะคะ ถ้าอยากมาดูรถด้วยตัวเองที่หน้าร้านนะคะ โทรหาน้องหวานเลย 0614786595 รถทุกคันของเรามีเล่ม พี่ๆ FC สามารถขอดูได้เลย ไม่ว่าจะมาดูที่หน้าร้านเอง หรือว่าอยากดูในออนไลน์เราสามารถวิดีโอคอลหรือว่าถ่ายรูปรถให้ดูให้นะคะ รถไม่ดีที่นี่ไม่ขาย บ๊ายบายค่ะ